อ๋อ อันนี้ก็น่าซื้อนะ อาจจะได้ใช้หรือเปล่า เดี๋ยวลูก้าก็กลับมาแล้วนี่ อันนี้ก็ถ้าอยากได้ประดับหญ้าก็ต้องซื้อนะ
เลื่อนดูหน้าร้านค้ามาจะสิบนาทีแล้วนะ เมื่อไหร่จะรีบซื้อสกินหญ้าให้มันเสร็จสักที ย่าไม่มีเวลามานั่งอยู่ในร้านค้าทั้งวันนะ
ไม่หนูก็นั่งบริหารเงินอยู่เนี่ย สกินมันก็เยอะอะ งบก็มีจำกัด มันก็ต้องวางแผนก่อนไงว่าจะซื้ออะไรบ้าง
แล้วที่เติมเงินมาวันนี้ ไม่ได้เติมมาซื้อหญ้าหรือไง
ซื้อซื้อซื้ออยู่แล้วสวยขนาดนี้หนูไม่ปล่อยไปหรอก สง่างามมาก ย่าอย่าพึ่งวีน อุ้ยตายแล้ว อะไรมันจะสวยขนาดนี้
ทำอะไรเนี่ยน่าเกลียดจริงๆ
เฮ้ยมันไส้ขอเล่นหน่อย ขอเล่นหน่อย ดุกดิกดุกดิกเฮ้ยนก สวยบาดตา เอ้ย สวยบาดใจ <laughs> ดีนะไม่พูดสวยบาดคอไม่งั้นโดนย่าจ้วงแน่เลย อายไลเนอร์แม่คมมาก โอ้ my gosh โอ้ย โอ้โห มีฟันโชว์ ย่าไม่ต้องขู่หนูก็ได้ หนูกลัวแล้ว หนูจะรับย่ากลับเดี๋ยวนี้แหละ มาอยู่ในไอดีหนูเถอะนะ มาอยู่ด้วยกัน
ทำได้ดีมาก ทีนี้ก็หมดเรื่องสักที ย่าจะไปทำเล็บต่อ
ย่าอย่าเพิ่งไปทำเล็บ มาไล่เด็กดื้อกับหนูก่อน โอ๊ยแต่เอาจริงนะ ขี้เกียจเล่นแปดสองอะ คือถ้าย่าไปเจอไฟมันก็ยังพอเปิดกระจกแล้วตีจากที่โล่งๆได้ใช่ไหม แต่ถ้าเป็นแผ่นดินไหวอะ เราเจอมันขัดจังหวะหลายรอบมากเลยอะ งั้นรู้อะไรไหมคะทุกคน เราจะไปทารอตกัน เราจะไปเป็นอัศวิน เออ แล้วเราจะได้รู้กันว่าใครคือราชินีตัวจริง แต่เดี๋ยวก่อน ก่อนที่เราจะไปลงทารอตกัน เราจะมาซื้อนี่แน่ แล้วก็นี่แน่ ฮ่า สุดท้ายแล้วเราก็ยังเลือกซื้อให้คุณย่าอยู่ดี ถึงแม้ว่าเราจะไม่ค่อยได้เล่น สี่ วี หนึ่ง ก็ตาม แต่ว่า เฮ้ นั่นเลยค่ะ เราอยากเล่นทารอตมากกว่านะคะ คลิปนี้ ไว้ค่อยไปโชว์ประดับคลิปหน้านะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่แมปโรงงานผลิตอาวุธ แบบที่เรายังไม่เคยเล่นลงช่องมาก่อน ว้าว
เอาล่ะ ทีนี้ราชาของฝั่งตรงข้ามอยู่ไหนนะ ถ้าราชาของเราเกิดฝั่งนู้น ราชาฝั่งเขาก็น่าจะเกิดฝั่งนี้หรือเปล่านะ
แต่ว่าหูไม่ขึ้น อ้าวฮาลาบูบู เยี่ยมเลย แสดงว่าอย่างนี้เขาเจอราชาเราช้าแน่นอน เราว่าราชาฝั่งนู้นน่าจะเกิดโรงงานแหละ บ๊ายบาย ขอให้โชคดีนะจ๊ะ อยู่ในนั้นน่ะ เราหูขึ้นแล้วนะ วาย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  เจอราชาแล้วซะด้วย อันนี้คือเขาจะแอบหรือเปล่านะ คือดูไม่เหมือนดักไม้เลยนะ ทำไมยืนไกลไม้แบบนั้นนะ เขารู้หรือเปล่าว่าบนหัวตัวเองมันมีมงกุฎ ขอบคุณที่แจกแผล อะไรเนี่ย มายืนมองหน้าหนูทำไมเนี่ย พี่มีอะไรหรือเปล่า สวยละสิ จะมาจีบกันหรอแหม เอ้ย นี่คือวิธีจีบสาวของคุณเหรอเนี่ย การเอาไข่ตบหน้าเนี่ย อันนี้กระจกพลาดเอง ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเลย กัดฟันนิดหน่อย ก็แค่เสียจังหวะ เสียกระจก แล้วหมอก็น่าจะฮิวได้สักแผล มันก็แค่นั้นเอง ไม่เป็นไร เขาจะยิงเราทำไมเนี่ย เราเพิ่งเสียกระจกไป ราชาก็เพิ่งเปลี่ยนที่จู๊กเนี่ย ไม้ก็ยังไม่ได้เล่นสักแผ่น ตอนนี้ดิฉันทำอะไรได้ด้วยเหรอ ไม่เป็นไรค่ะ ใจเย็นเข้าไว้ ยังไงฮันลาบูบูก็น่าจะเพิ่งเจอราชาเรา แค่ไล่ให้ไวกว่าเขาก็พอแล้วเราว่าอย่างแรกที่เราควรทำคือเคลียร์ผู้ติดตามก่อนนะ ตัว stun ทั้งคู่เลย ถ้าปล่อยไว้หมอมันก็จะฮิวต่อได้อีก เรากลัวโดนพวกนางรุม cancel กระจกรัวๆด้วยแหละ อ้าวมาเสิร์ฟถึงที่อย่างนี้ขอบคุณนะครับอ่ะเรียบร้อยผู้ติดตามล้มคู่อย่างนี้ ไอหมอแกไม่รอดแน่ครับทำไมมี blink ใช้ไปเลยแล้วกัน blink มีไว้ใช้ไม่ได้มีไว้เก็บอ่ะเดี๋ยวนะ perk อัศวินทารอตเรามี perk กวางด้วยเหรอทำไมมันเห็นออร่าคนล้มอ่ะฉัน up อะไรมาเนี่ยทำไมเราถึงควรที่จะอยากเห็นออร่าผู้ติดตามล้มถามก่อนไป up perk ลุกช้ายังจะดีกว่า คุณหมอครับ ยืนฮิวแบบนี้ไม่ได้ปะครับ กระจกผมยังไม่หมดนะครับ คุณครับสองคนนี้ลุกแล้ว โอเคได้ เมื่อกี้เหมือนไอเด็กใหม่จะลุกต่อหน้าเราเลยนะคะ แต่ว่าเรามัวแต่โฟกัสหมออยู่ไม่ได้ตีอุ้ยสวัสดีจ้ะเดินผ่านกันเป็นเพื่อนเลย ก็อยากจับนั่งเก้าอี้ตรงเมื่อกี้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าหมอมันเล่นไม้ไปแล้ว ถ้าช่วยออกมาก็จะหาที่จูกยากแต่ว่ากลัวโดนตบไข่อะดิเสร็จคู่อย่างเงี้ยเขาต้องสามัคคีเข้าคู่แล้วแหละ อ้าวคิกเก็ตทำไมมาคนเดียวเอ่ยคิดว่าย่าจะกลัวเหรอ อืม เรียบร้อย อีกคนนึงยังไงเอ่ย อ้า วก็สวยสิครับ
Nobody's gonna know.
ล้มไปเลยทั้งคู่เลย ไม่ต้องมีใครมาช่วยราชาทั้งนั้น นอนดมหญ้าไปจนกว่าราชาจะไหลตายนี่แหละ และอู้ก็ว่าอยู่ว่าทำไมตานี้มันลื่น The God's Blessing อินเทอร์เน็ตตอนเช้า อย่ามาเล่นกันตอนเช้าเยอะนะคะ เดี๋ยวมัน ping ตอนแรกเราเห็นแค่ว่ามันเขียว อ้าวลุกขึ้นมาละ ไม่รอลุกพร้อมกันเหรอ <laughs> มันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันโดนได้ยังไง แต่โดนก็ดีละ ว่ายังไงจ๊ะสาวน้อยจะลุกขึ้นไหมอ่ะลุกเลยลุกต่อหน้าอีกแล้ว เสร็จแล้วก็สับรางมาหาไอ้หนุ่มต่อ นี่ดูนะย่าจะเหยียบกล่องดวงใจ นี่แน่ไล่เอาไปตีหน้าคนอื่นไปทั่ว นิสัยไม่ดี หมอเลยเฟดแล้วนะ ใกล้ลุกก็ยัง โอ้คานอย่างนี้เก้าเก้าละ ขึ้นอยู่กับว่า reflex เราจะเร็วทันเขาหรือเปล่า อ้าวอ้าวอ้าวไม่ทัน ใช่เราก็รู้แหละ reflex เรามันช้า แต่ไม่เป็นไรเรามีกระจก มีคนกินดอฟลิน ถ้าคิดว่าหนีจากกระจกคุณย่าได้ก็เอาเลย ไปไหนล่ะมานั่งด้วยกันก่อนสิจ๊ะ เมื่อกี้ยังเห็นนั่งสบายๆคุยกันอยู่เลย chat and chill ว่า อุ้ยมีคนโดนยิง ฝั่งนู้นมันอะไรกัน ฝั่งนี้ chill มากเลยนะ มีคนนั่งจุ้มป๊อกกันอยู่สามหน่อน่ะอ๋อมีคนนึงลุกขึ้นมาแล้ว แต่เขามาไม่ทันหรอก ไปเคลียร์ปัญหากับลูกน้องทีหลังนะ ผู้ติดตามเธอดูจะไม่ค่อยชอบขี้หน้ากันเท่าไหร่ ไม่ร่วมมือกันเลยอะบ๊ายบาย ยังค่ะ ยังไม่จบนะคะ เรามีต่อรอบสองค่ะ กับ map โบสถ์สีชาดอุ้ยสวัสดีค่ะ น้องเกรซคนสวย ขอให้โชคดีนะคะ เนื่องจากว่าเดี๋ยวคลิปมันจบไวเกินไปนะคะ ตาเมื่อกี้จบไวมาก คุณย่าแมรี่ก็เลยสวิสต่ออีกสักตาละกัน เอาล่ะ คราวนี้ราชาเขาอยู่ไหนนะ อ้าว นั่นไงหูขึ้น หูขึ้นแล้วใครเอ่ย สวัสดีจ้า ไม่น่าใช่ราชาหรอกแต่ว่าเราจนนะคะ ตอนนี้ ใครเอ่ย หมอ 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 ขอเงินหน่อย ขอฉกเงินหน่อย ขอย่ายืมสักบาท อืม บาทไหม่ล่ะ บาทไหม่ล่ะ อุ้ยได้มาสองร้อยห้าสิบพิศวาสกันขนาดนี้ โอ้ยอยู่ตรงนั้นน่ะเอง ลูกตาคู่ใหม่นี่มันดีจริงๆถ้าชอบเปิดกระจกโอ้วืดช่างมันไปหาเองก็ได้ คุณย่าเสด็จแล้ว ไหนไหนไหนราชา ราชา ราชาก็เป็นหมอเหมือนกันนี่นาวันนี้วันอะไรวันหมอแห่งชาติเหรอทำไมเจอหมอเยอะจังเลยโอ้ยให้ตายเถอะ skin นี้คุณย่านี่มันมีหูมีหางมันดีจริงๆเลยอ่ะมันมองเพลินมากเลยอ่ะโดยเฉพาะเวลาเดินทุกคนดูดีหูมันเด้งขึ้นเด้งลงอ่ะแล้วหางมันก็สะบัดไปมาดีนะที่เขาไม่ได้ทำแบบแอนิเมชันหางมาด้วยอ่ะไม่งั้นคือไม่ต้องมองเซอร์กันแล้วอ่ะอ๋อเด็กใหม่ล้มไปแล้วหมอก็ปั่นเครื่องอยู่ปะปั่นเครื่องเอาเงินให้ราชาหรือเปล่าหรือเขาจะมาซับราชาเพราะว่าถ้าไม่ปั่นเนี่ยเดินไม่ทันเหรอเดี๋ยวนะโอ้มีคนส่งเงินมาให้ราชาแล้วน้ำหอมเป้าน้ำหอมเป้าเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เดี๋ยวนะอันนี้แปลกๆแล้วอันนี้แปลกๆแล้วนั่นไงเราว่าแล้วเราไม่ได้เอาชาร์จตีแล้วเดินเร็วมาว่าแต่น้องเกรซยังหาตัวราชาเราไม่เจออีกเหรอราชาเราวิ่งป้วนเปี้ยนไปมาอยู่แถวนี้มานานแล้วนะอ้าวเอาหมอบลิงไปเลยแล้วกันอ่ะเรียบร้อยโดนแผลอีกแผลหนึ่งแน่หมอกระจกผมรี cooldown แล้วได้ภาพสะท้อนซะด้วยตุ๊บแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หมุนตัวแบบสวยๆอ้าว ฮะยิงทำไมราชาล้มไปแล้วไม่ใช่หรอยิงทำไมอ่ะเราแค่จะสลับตัวไปอุ้มราชาเฉยๆเองยิงทำไมอ่ะไม่รอยิงตอนอุ้มเหรอสาวอ่ะเรียบร้อยล้มไปอีกหนึ่งคนเหลือหมออีกคนนึงอ้าวน้องเกรซในที่สุดก็มาสักทีนะลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะอุ้มเหรอจะอุ้มเหรออ้าวไม่อุ้มเหรอไม่อุ้มก็โอเคงั้นมีจับราชาหนูนั่งแล้วนะอ้าวสรุปก็อุ้มอยู่ดีนี่นะ
โอ้คุณหมอมาแล้วมาเลยเข้ามาเลยรีบเร่งเฟสราชาเร็วๆสิ
โอ้โห ข้างหลังนั่นมันอะไรกันครับจะเข้ามาช่วยก็มาดีโมแต่ง้างอยู่นั่นแหละครับผมเบี่ยงมาขนาดนั้นราวๆหกสิบเจ็ดสิบองศามันก็ยังจะโดนโอเคได้เกราะราชานะคะเสียบละทีนี้เปิดกระจกตีฟินฟินฮันนอกระจกวันแถบที่แอบไปฝึกมาก็ไม่เสียแรงเปล่าอ้าว อุ๊ยมัวแต่มองทางที่เซอร์วิ่งไปไม่ได้ดูเงาตัวเองเลยลืมดูว่ายังไม่ได้ลากเงาออกจากรั้วหมอทำอะไรเอ่ยรอนอนไม้เหรอก็ได้นะเพราะว่าฉันจิกหัวออกไม้เป็นนะสิแล้วฉันก็มีอุ้มไว้ด้วยมันน่าสุดๆเมื่อกี้ต่อให้หล่อนมาทันมันก็พับไม่โดนหรอกอย่ารู้ไว้ซะด้วย
เอาล่ะมาถึงเก้าอี้แล้วรีบมาช่วยเร็วๆสิย่าบอกแล้วว่าวันนี้ย่ามีนัดทำเล็บย่าเองก็ไม่อยากจะเสียเวลานานนักหรอกนะได้ยินว่าร้านทำเล็บของอีตาแจ็คใกล้จะปิดตัวแล้วนี่เห็นว่าจะกลับไปขายปิ้งไก่สูตรใหม่ยังไงก็เป็นร้านเจ้าประจำก่อนจะปิดตัวยังไงย่าก็ต้องไปทำเล็บให้ได้
เพราะฉะนั้นรีบมาช่วยกันสักทีเถอะครับมัวแต่ยงโยยงยกอยู่นั่นแหละโอ้ย <laughs> โดนเก้าอี้โอ้โหโดนเกราะนักธนูอีกแล้วก็ยืนฮิวตรงนี้ถ้าตีโดนเกราะหล่อนหล่อนก็ไม่กล้ายืนฮิวตรงนี้หรอกอ้าวนักธนูมีปืนเห็นฉันเห็นฉันเห็นแล้วราชายังไม่ได้ซื้อปืนอยู่คนเดียวนะคะแล้วฉันจะตีสะบัดทำไมเนี่ยไม่เข้าใจตัวเองตีให้มันโดนไอ้นักธนูนั่นแหละดีแล้วอ่ะเปิดกระจกโอเคได้คนนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราเดินตามไปตีราชาอีกทีก็บอกแล้วว่ากระจกยังไม่หมดอย่าเพิ่งยืนฮิวเอาหมอล้มไปด้วยเลยละกันถ้ามาตามบล็อกกันจนเขาฮิวได้ก็น่ารำคาญอยู่เหลือนักธนูเนี่ยที่กว่าเราจะทำหมอล้มก็น่าจะลุกขึ้นมาก่อนอ๋อแต่เรามีเปลี่ยน skill นี่นะโอเคงั้นไม่ห่วงละหมออย่าได้หนีไปเลย phase สุดท้ายแล้วนี่นะยอมย่าดีๆเถอะตรงนั้นก็ไม่มีที่เล่นด้วยอืมปอกแขนระวังโดนกำแพงไอ้นี่นะอ้าวเอ้ามันกดไม่ติดเอ้า โอเคเขาไฟวิว เอาเราจะไปกดชาร์จตีทำไมจะตีธรรมดา เราว่าเราต้องเปลี่ยนเมาส์ใหม่แล้วล่ะ แผลนี้คือแผลปิด job จากนั้นเราก็เปลี่ยน skill เป็น excitement เดี๋ยวนะ ถ้าเมื่อกี้มันยิงโดนนะ ฉันจะฟ้องมา อะไรฉันก็ไม่หวั่นละ เอาเลย จะทำอะไรก็ทำเลย มันไม่ทันอยู่แล้ว
โอ้ ขอบคุณนะจ๊ะ มีจุดพลุฉลองให้กันด้วย
มีเกาะทองแล้วไม่เจ็บไม่คันสักนิดเลยอะครับพี่ๆ